สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ขอโทษนะครับ ตรงนี้มีคนนั่งไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ดีเลย งั้นผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
แต่ว่าในร้านมีโต๊ะว่างตั้งเยอะนะคะ ทำไมถึงอยากนั่งที่เดียวกันกับฉันล่ะคะ
ทำไมเหรอครับ คุณรังเกียจผมเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะ แค่สงสัยเฉย
ถ้าคุณอยากรู้ก็ให้ผมนั่งด้วยคนนะครับ ผมจะได้บอกคุณว่าทำไมผมถึงอยากจะนั่งตรงนี้
ๆอ๋อเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมเมคินนะครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่าเมฆก็ได้ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรล่ะคะ
ส่วนมากจะมีแค่แฟนผมเท่านั้นนะครับ ที่จะเรียกว่าเมฆ แต่ตอนนี้ก็เลิกกันไปนานแล้ว
อ๋อค่ะ อ๋อ ว่าแต่คุณยังไม่ได้บอกฉันเลยนะคะว่าทำไมถึงอยากตั้งที่เดียวกันกับฉัน
คือเอาตรงๆเลยนะครับ ผมชอบผู้หญิงแบบคุณมากเลย ถ้าเป็นการไม่รังเกียจนะครับ หรือคุณยังไม่มีใคร เราลองมาคุยกันไหมครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ อืม งั้นก็ลองดูค่ะ
ฟลุกไหวไหม
ขอบคุณที่เดินมาส่งที่รถนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยโทรคุยกันนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับ
ยินดีค่ะ นี่ตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นเครียดๆตั้งแต่ออกจากคอนโดแล้วนะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ยังไม่หายเครียดอีกเหรอ
เออคือเขา คือเขาไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะเขารู้สึกเกรงใจ
เมฆคะ นี่เราก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะมีอะไรก็บอกกับเขาได้
คือเงินที่เขาลงทุนหุ้นตัวหนึ่งไปอ่ะตอนนี้มันติดลบหนักมากเลยตัวเอง เขาไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเขาเลยต้องเครียดแบบนี้ เออตัวเอง ถ้าเขาจะขอยืมเงินตัวเองไปถอนทุนได้ไหม คืนกำไรเมื่อไหร่รับรองเลยว่าเขาจะรีบคืนเงินให้ตัวเองเลย
ได้สิคะ อีกอย่างหนึ่งนะตัวเองก็จริงจังกับเขาไม่เคยนอกลู่นอกทางแล้วอีกอย่างอ่ะเราก็ใกล้จะแต่งงานกันแล้วนะ เรื่องแค่เนี้ยเขาช่วยตัวเองได้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะราตรีขอบคุณตัวเองมากๆเลย
ค่ะถ้าอย่างนั้นเรากลับกันเลยไหม
ไปสิครับ
เช็คบิลด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
มุกนี้ตลอดเลยนะที่รักของฉัน
ฮัลโหลตัวเอง ตัวเอง เนี่ยก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนี่ยเขาต้องใช้เงินผ่อนรถอ่ะ เขาขอเงินหน่อยนะคะที่รัก เดี๋ยวคืนนี้เขามีอะไรพิเศษพิเศษให้ โอนมาให้เลยนะ ขอบคุณมากนะครับที่รักของผมขอบคุณมากจริงๆเย้ อุ้ยขอโทษขอโทษครับเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยเหมือนกันนะคะ
เออมาคนเดียวหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เอ๊ สาวๆสวยๆน่ารักน่ารักแบบคุณเนี่ย ไม่น่าจะมาทานอาหารคนเดียวได้นะครับ
ทำไมล่ะคะ ฉันมาทานอาหารคนเดียวแล้วมันแปลกตรงไหนเหรอ
เปล่าครับผมแค่ถามดูเฉยๆ ผมก็มาคนเดียวเหมือนกัน ไหนๆต่างคนต่างมาคนเดียวงั้นเรามาลองทำความรู้จักกันหน่อยไหมครับ
มีคนเคยบอกคุณไหมคะว่าคารมแบบเนี้ย มันเป็นคารมของคนเจ้าชู้อะค่ะ
เออ มีครับ มีแน่นอน แต่สำหรับผมอะ ผมคิดว่าความเจ้าชู้อะก็เหมือนกับการอ่านหนังสือ
ยังไงคะ อ่านหนังสือทีละหลายๆเล่มหลายๆคนแบบนี้เหรอคะ
คุณรู้ไหมครับว่าการที่เราจะเรียนรู้อะ ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ แต่บังเอิญผมอะไม่รักการอ่าน ผมเลยต้องเรียนรู้จากคนหลายๆคนนะครับ
เหมือนเนตรเลยค่ะ
ชื่อเนตรเหรอครับ ผมเมฆนะครับ ถ้ายังไง ขอแลกไลน์ไว้ได้ไหมครับ
นี่นามบัตรฉันค่ะ ก็ ทักมาแล้วกันนะ
นักธุรกิจ คงรวยน่าดู ฟลุกอีกแล้วไอ้เมฆ เออตัวเองคือเขามีอะไรอยากจะขอตัวเองสักอย่างได้ไหมอะ
มีอะไรเหรอตัวเอง สีหน้าดูเครียดๆนะ
คือหุ้นที่เขาลงทุนไปตั้งแต่ต้นปีอะ ตอนนี้มันขาดทุนทุกตัวเลยอะ ถ้าเกิดเขาจะ ขอเงินไปผ่อนค่ารถสักเดือนได้ไหม แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะตัวเอง เราก็คบกันมานานตั้งหลายเดือนแล้วนะ ตัวเองก็สัญญาว่าจะแต่งงานกับเขา แค่เนี้ยเขาก็รักตัวเองสุดหัวใจแล้ว ไม่เคยมีใครจริงจังกับเขาเท่าตัวเองเลยนะ
ขอบคุณมากเลยตัวเอง ว่าที่ภรรยาของเขาในอนาคต เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเขาขอไปจ่ายเงินก่อนนะ ตัวเองอย่าลืมโอนเงินให้เขานะ
ค่ะ
เขาไปแล้วนะ ได้เงินค่าผ่อนรถแล้วเว้ย เหลือค่าผ่อนคอนโดอีกอย่าง โทรหาราตรีดีกว่า ฮัลโหลตัวเอง นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะเขาขอเงินค่าผ่อนคอนโดหน่อยสิ เขาเล่นหุ้นขาดทุนอีกแล้วเนี่ยเดือนเนี้ย แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ จริงเหรอ รักตัวเองที่สุดเลยอ่ะขอบคุณมากนะที่รัก <laughs> ไอ้เมฆเอ้ยเมฆทำไมเองถึงโชคดีขนาดนี้วะมีผู้หญิงเลี้ยงหนึ่งสองคนเลยแบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำงานละ พวกโง่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ฉันอะไม่ได้รักแกเลยแม้แต่น้อย ฉันกะจะเกาะพวกแกกินไปตลอดชีวิต <laughs> พวกโง่
เดี๋ยวโอนตังค์ให้เมฆก่อนดีกว่า เรียบร้อย เออ นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ลูกค้าคนสำคัญของฉันกลับมาจากต่างประเทศหรือยังเนี่ย ลองโทรหาก่อนดีกว่า ฮัลโหล น้องสาวคนสวย กลับมาจากต่างประเทศหรือยังจ๊ะ ฮะ กลับมาแล้วเหรอ หืมนี่เราไม่ได้เมาท์มอยกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย วันนี้ว่างเปล่า มาหาพี่หน่อยดิ โอเค ไว้เจอกัน จ้า เข้ามาก่อน อ่ะนั่งก่อนนะ
นี่ของฝากค่ะคุณพี่
หืมวันหลังอ่ะไม่ต้องลำบากซื้อมาให้ก็ได้นะ ว่าแต่ ก็ถูกใจนะ หืมยังสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะน้องสาว
อื มขอบคุณพี่ราตรีนะคะที่ยังไม่ลืมกันนะ
หืมใครจะไปลืมน้องสาวคนสวยได้ละจ๊ะ ถ้าลืมอ่ะแล้วใครจะมาเป็นลูกค้าคนสำคัญของพี่ละจ๊ะ
อืม แล้วเป็นไงบ้างคะพี่พักนี้
อืมก็เรื่อยๆแหละว่าแต่เธออะยังไงสวีเดนอะเที่ยวเก่งจังเลยนะ
หุยหุยสวยมากเลยค่ะพี่ราตรีเน่เนี่ยอยากให้พี่ไปด้วยจังเลยอ่ะอุ๊ยว่าแต่พี่ราตรีมีแฟนใหม่ไปยังคะเนี่ย
โอ้ยจบที่เรื่องนี้ตลอดเลยนะเธอเนี่ย ว่าแต่ก็ มีแล้วแหละกำลังจะแต่งงานแล้วด้วย
อุ๊ย เฮ้ยจริงเหรอคะหนูก็กำลังจะแต่งงานเหมือนกันเลยค่ะเดี๋ยวว่าแต่ว่าที่สามีพี่เนี่ยหล่อหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ดู
ดูสิ
เป็นไง
เมฆ
เธอรู้จักด้วยเหรอ
รู้สิ รู้จักดีเลยแหละ
นี่แกเป็นชู้กับแฟนฉันเหรอ
ตอนที่หนูเจอเมฆเมฆบอกว่าเมฆโสดพี่นั่นแหละที่เป็นชู้
ไม่จริง แกเจอแม่ตั้งแต่ตอนไหน ฉันเจอตั้งแต่ต้นปี
อะไรนะต้นปีเหรอหนูเจอกับมันตอนครึ่งปีหลังแต่มันบอกว่ามันโสดนะพี่
แกนั่นแหละนางเนตรแกเป็นชู้กับแฟนฉัน แกมาทีหลัง
เดี๋ยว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 พี่ พี่ใจเย็นๆก่อน พี่คบกับมันตั้งแต่ต้นปี ส่วนหนูคบกับมันตอนครึ่งปีหลัง แล้วพี่โดนมันของเงินหรือเปล่า
โดนดิ มันบอกว่าหุ้นของมันขาดทุน แล้วมันก็ขอเงินพี่อะไปจ่ายค่าคอนโดจ่ายค่ารถตลอดเลย
หนูก็โดนขอไปจ่ายค่ารถเหมือนกัน
หรือว่าพวกเราโดน
โดนผู้ชายหลอก เฮ้ย
ไอ้เมฆ เกาะผู้หญิงกินยังไม่พอ ยังจะมานอกใจฉันอีก พี่มันโง่เองอะ
หนูว่าพี่ไม่ได้โง่หรอก พี่รักเขาใช่ไหม
มันก็จริงอะ เธอก็เหตุผลเดียวกันกับฉันใช่ไหม นี่ เราจะต้องไม่มาเสียใจผู้ชายแบบมันนะ เนตร เมื่อสักครู่พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ราตรี
ผู้ชายแบบมัน ต้องโดนเอาคืนอย่างสาสม
ตัวเองมีอะไรเหรอนัดเขาไหมเนี่ย
นั่งก่อนสิ
โอเค
วันนี้เป็นวันพิเศษ เขาก็เลยมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
จริงดิโหน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
แต่ว่าเขานัดเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งนะ
โอเคไม่เป็นไรสบาย
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้วอะ เข้ามาได้เลย
นี่
ตกใจอะไรเหรอตัวเอง
นี่มันอะไรกันเนี่ยราตรี พวกเธอสองคนรู้จักกันเหรอ
ใช่ ฉันกับเนตรรู้จักกันมานาน ไม่ใช่แค่รู้จักกันอย่างเดียวนะ สนิทกันมากด้วย
ฉันกับพี่ราตรีเป็นลูกค้าแม่ค้ากันมาตั้งนาน รู้จักและก็สนิทกันมาก
แล้ววันนี้ฉันก็มีเมนูพิเศษให้ มันนี่
อะไรวะเนี่ย
ก็ปิงทะเลน้ำแดงไง เหมาะกับผู้ชายเร็วๆอย่างแก
และนี่น้ำพริกแมงดา อืม ไอ้ผู้ชายกับผู้หญิงกิน
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
นี่นะคะท่านผู้ชมใครที่ดูไลฟ์สดอยู่แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะมาดูเลยค่ะโฉมหน้าไอ้ผู้ชายเฮงซวยไอ้ผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินไอ้ผู้ชายที่เอาไม่เลือกไอ้ผู้ชายมากมาก
นี่หยุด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 ไม่จริงนะครับไม่จริงไม่จริงอย่าไปเชื่อมันครับ
ดูไว้เลยนะคะท่านผู้ชม สมน้ำหน้า เล่นกับใครไม่เล่น
แมงดา
คุณแน่ใจนะคะว่าคุณจะทำงานที่นี่ได้
ผมแน่ใจครับ
เอ๊ะ คุณนี่หน้าตาคุ้นๆนะคะ อืม อ๋อ คุณนั่นเอง ที่เป็นข่าวดังที่เขาไลฟ์สดอะค่ะ รู้ไหมคะว่าเขาให้ฉายาคุณว่าอะไร ไอ้ผู้ชายสายเกาะไงล่ะคะ
ขอโทษนะครับผมไม่สัมภาษณ์แล้วครับ
ค่ะ โชคดีนะคะ ผู้ชายสายเกาะ เกาะผู้หญิงกิน